ดีพี่น้องคำคำมืดมืดพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง ที่มาเฮ็ดน้ำกับปุ้นวันเกิดของหมูทอง
สบาย
มา
ว้ายแม่หมูต้อง
วันเกิดอัน
แม่ทิพย์นั่น
แม่บอก
แม่น
เออ โอ้ยรถจะไม่ยอมรอตื่นเต้นเป็น
เอาใหม่ เหี่ยววันจะเหี่ยวมาตรงนี้ ก็ได้กันเหี่ยวเหี่ยวเท่านั้นแหละคะแนนนี่
ด้วย
มูดอง
แม่บ่
อัน
แม่ทิพย์นั่นแหละ
มาถือเลขมือเดียวกับเบอร์ละบาทนี่
เออ
โอ้ยเพิ่นมาถือเลขมือเดียวเพิ่นเบอร์ละบาทนี่พี่น้องเอ้ยมาในตีเพิ่นว่าไปอยู่ที่แดนละบาทนี่
เออเราลงหลังลง โอ้ย พี่น้องเลย
เอาว่าไหมว่าไหม
แม่ใหญ่จอนสบายดีพี่น้องมื่อนี้แม่ใหญ่จอนที่ไปเห็ดน้ำกับปุ้นวันเกิดของแม่หมูทอง ถึงบอกว่านี่
อืมว่า
แม่น
เออแม่หมูทองเพิ่นเกิดวันบืน
หมื่นได้ไหม
วัน
น่ะได้วันบืนแล้วจะว่า
วันที่หาเดือนหนึ่ง
วันที่ห้าเดือนหนึ่ง
เออวันที่หาเดือนหนึ่ง
ของพ่อจักปีล่ะ
เออแล้วสิมาเฮ็ดน้ำกับปุ้นบืนพอดี
ครบรอบหาสิบปี
ถ้ากหาสิบปี
ครับที่เฮ็ดบืนพระเจ้าบ่ทันพี่น้องเลยสิไปเฮ็ด
หาสิบปีแล้วยังงานเนาะ
เห็นได้
ยังงาม
หาสิบปีห้าหูช้ำนี่นะเถ่าแท้เถ่าหวานเนาะ
ก็คือ อายุเราคือสามสิบ
โอ้ย
สบายดีเด้อพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
กำลังเห็ด
โอ้ยเอ้าลามนี่นะ
นี่กำลังสวดปลาพี่น้องเอ้ยปลาผัดทางกระต้ม
อันนี้สิตำพี่น้องสิตำเนี่ยสิหนึ่งเอาปลา
อันนี้ประเทศไว้มาอื่นอันนี้ประเทศผ้าขาวนำให้
หนึ่งจังหัน
โบเจ็ด
แม่คิงคำนั่น
หนึ่งเอาตะกี้ว่าสิสิย่างแล้วโอ้ย
ฮะ
เขาผัดเอาเอาเอาเกล็ด
เจ็บไหมนะ มันเอา
ให้เข้าคั่วให้
บอ ลงไปหาหลวงปู่เพิ่นว่าโอ้ยหนึ่งเอาดอกมันอย่างแซ่บหวายหลวง
ป้าเราจะแก้สิ่งนี้
หลวงปู่ว่า
ปู่
อ๋อหลวงมาหาหลวงปู่
เออหลวงปู่อย่างหนึ่ง
ปู่ แม่ซ้อนเพิ่นก็มาซอยพี่น้องเอ้ย
โดยโดยมาซอยคือ
เป็นตู
พูดมาอิน
กัน
ขาดบ่ได้แล้วนี่นะ
แม่นแม่น
เย็น
กระปุ่น
โดย
สิบโลเพิ่นว่ามื้ออื่น
สิบสาม
สิบสามพุ่น
ป้ากับหกโลครึ่ง
ปัดดูอีกที สี่สิบ
<laughs> อันบ่ได้ยังอันสองคนอีก <laughs>
โอ้ย
เพิ่นบ่ถือเลขมือหนึงพุ่นแหละ
พี่น้องเอ้ย แม่เนี่ย
ลงลงลืมลืม
เรา ตำไตตำเนื้อพี่น้องเอ้ย
คงว่าสิเอาคักๆเขาบ่ได้เอาเนาะ
ว่าเจ้าขัดขัดมักขัดขัด
แล้วเหมือนจะว่าขี่รถไปใช้ขี่รถ
ว่าคักว่าเนี่ยว่าสิเอาอันเลขยังก็เลขกวางเนาะจะว่านะ
วางแล้วก็หน้าแค่คู่แล้วก็กระต่ายว่าไง
มื่นตอนน่ะนะ ตอนเก้าโมงสิบโมงพอดีมาแต่เอาข้าวปุ้น
แม่น
แล้วก็มาเลี้ยงข้าวปุ้นเลี้ยงสร้างแน่
นางหมูสิ
มาเลี้ยงสร้างเลี้ยง
แล้วไปเบิ่งน้ำกระปุนเขาต้มไว้พี่น้องเออ
เลี้ยงพี่น้อง
พี่น้องชาวบ้านอันนี้แน่วัน
บ่ได้
อืม
เกิด
ชาวบ้านและเอื้อน้องเฮานี่แหละ
นั่นแหละจะว่า
บ่ได้ห้องชาวบ้านเราข้าวปุ้นสิบสามโลได้กินแต่
กับสร้างเนี่ย
อืม
สร้างเอื้อน้องเฮา
เขาเศร้าบ้านก็จะหอดลอยพุ่นแล้วเนาะ
เอื้อน้องเฮาหาหกเฮือนเจ็ดเฮือนนี่แหละ
เพื่อนอีเมียซ้อนเพื่อนหนึ่ง
แม่น โดย
หาหกเฮือน
เดี๋ยวเขาจะไปเบิ่งน้ำกระปุ่นกันเด้อบาทนี่
มาเบิ่งโลดเลย
เอาข้างไว้เอาข้างไว้ตั้งแต่หาโมงบ่ได้ อ้าหดเลย อัน
จำ
ตักฝอนมันออกอันนี้คนหนึ่งอันน่ะว่ามันไม่อยากแจกมันมืดกลางคืนขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง
อ่ามันถือเลขเลย
เอาหนึ่งปลาเนี่ยสิกินแรงแน่แล้วก็หนึ่งเฮ็ดนางฟ้าเพื่อจะเอาไว้ลง
ฮะ ไปได้มันเปื่อย เออทางกระแดกนี่ยากแรง
ผ้าขาวมืออื่นแน่
บอกครับ
ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ
บ่บอกได้
ซอยเบิ่งน้ำกันในเด้อนี่
โดยโดย
ถ้ามืดคือตาก็บ่ได้อยู่นี่
เห็ดแล้วนะมีเนี่ยเห็ดเห็ดอยู่
แนวเห็ดดีกว่าอยู่ละละเนาะ
โดย
เห็ดอยู่คู่มือเห็ดกินนี่พี่น้อง
โดยโดย
คะแนนมีอันผู้ให้เงินมาเนาะ
แม่นถ้ามี
อืม
ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อ
ผัวมาซื้อให้ บริการเลยพี่น้องเห็ดกินนี่โอ้ยตาย
โดย
งานใดก็มาเซินไปเหมือนไปโหลดบ่
ประมาณ ยังแดงอยู่
เอาไปอินไปลง
แดงกระยาเขาก็ต้มใหม่ก็ได้
เอาก็ทำเป็นเปื่อย
หมูกินยังหมู
จะซื้อห่าน
ป่า
แม่ในเดียว
หน้า
กะทิมันใส่ซองกล่องพี่น้องเอ้ย
หน้า หน้าชาวโฮ
มันจังแซ่บ
เตรียมผ้าขาวไว้มื้ออื่นแน่เพิ่นว่า
กเจ้ากระต่าย
ต่อมัน
เลยมันจังแซ่บ
ลงจังหันยามเช้าให้
เลยอันกบเราไปซื้อ
บ่
กลางกลาง
มันมากปลาไว้
อืมพี่น้อง
แค่
ปาน
กำลัง
กว่าในมือสองซึ่งสองถัง
เฮ็ดผ้าขาวมืออื่น
หนึ่งจังหันพี่น้อง
โอ้ตำเครื่องมาเลยกว่าจะมากกันเบิ่ง
ตำเครื่อง หัวเสียงไข่แล้วก็
ไปประกูดก็ใส่เด้อ
หัวเสียงไข่แล้วก็อัน
จะหอม ข้าวกูใส่น้ำหนึ่ง
ตำใส่ผักบัวผักเทียนพี่น้องยัดใส่นี่แล้วก็นึ่ง
เล่นนี่เด้อใส่เด้อบักเล่นก็ใส่นะ
แซ่บๆพี่น้องอาหาร
อ่า ท่านนี่ก็ตำท่านก็ได้
ตอนนี้พันแม่นตำพี่น้องสบายดีพี่น้องเห็ดน้ำข้าวปุ้นพี่น้องพวกกำลังตำปลา
ตา นี่เดี๋ยวเขาก็สิขัวน้ำมันบัดนี้
อืมจะเราขวดน้ำหนาพี่น้องเลย
ขอบคุณขอบคุณหลายๆ
โอ้
อืม
เนาะ
ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อที่ว่าใจใส่
ใส่สปอร์ตบ่
ส่งหาเออเมตตากรุณาสิส่งว่าไม่วันเกิดแม่หมูทอง
เมตตา อยู่ดีมี
พ่อหมูทอง
ฮะ
ให้อยู่ดี
ก็พ่อหมู
พ่อหมูทอง
มี
ทอง
สุขภาพแข็งแรง
เฮงๆรวยๆกว่าเก่าเด้อเอื้อย
โดย
เงินไหล
ให้ละ
อ้าย
นองทองไหลเข่าเด้อกินใหม่บกโต๊กบ่อยลง
ให้ลง
ลูกให้เรื่องคือครัวเก่าให้เหลื่อมคือไม้ใช้คือแก้วมาทานแล้วให้เจริญเจริญ
เออ
สาธุ
อืม นะ
สาธุให้ร่ำให้รวย
ที่ว่าเห็ดผ้าขาวผ้าน้ำลงให้หลวงตาเพิ่นอยู่วัดเพิ่นสันแล้วให้ให้เพิ่นสันอิ่มทางนั้นให้ลูกให้เรื่อง
สร้างลูกปุ๊กขึ้นเนาะ
เมียช้อนพ่อ
แม่น
ให้รวยๆแห้งๆกว่าเก่า
เมียช้อนสีมันน่ะ ตะบอกพ่อ
พอบ่
แล้วแล้วเพิ่นมากกว่านี่
นั่นแหละ
ตักใส่ได้บ่
อาจจะเป็นหนึ่งไหวมื้ออื่นเช้า
เออเออ
หนึ่งหนึ่งเมียนเราแล้วมือเจ้าก็
กิน
หนึ่งแล้ว
อุ่นเอา
เอาแบบคือสมบูรณ์เนาะ
เพื่อมันสิสุกเนาะมันตัวใหญ่นี่
ตักออกมาแล้วเนาะ
โหจำ ทำมันเปื่อยๆก็เปื่อย
เปื่อยแล้วอินเปื่อยแล้ว
ผมไปสิพาได้มันตีกันบ่เป็นไป
โอ้ย
มันตีตะบาดบ่
ไปพี่น้องสบายดีพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง
ตำปลาฮักกะแล้วพี่น้องบัดนี้
เห็นหน้าก็พูด
อืมพวกกำลังเทียน
เออเห็นหน้ากระปุ่น
สบายดีเด้อพี่น้อง
บัดนี้ขัวน้ำหนาพี่น้อง
ทำเบิ่งเบิ่งน้ำนี่เต็มหม้อแซ่บๆเลย
ที่ทาน
ขัวน้ำหนา
เนาะ โอ้ โอ้ขนาดกำลังขัวน้ำ
เออ
น้ำ
น้ำหนาลงแล้ว
โดย
แดงจ่อมกล่อมไปตะกิน
แดงกลม
กระปุ่นน่ะเออนะ
โล
ลูกชิ้นมือช่างใส่เด้อ
โอ้ยมันก็บ่ได้เปลืองเลยนะสิบโล
เนาะ
ลูกชิ้นปลามือเช้าเขาจังใส่
เออ มันบอก
สิบสามลูก
ที่สาม
ซื้อมาเป็นสาม
แม่เขาว่าสิบสามไปบอกอันเอาหมอที่ใหญ่กว่านี้
ในเบอร์สามสี่ป่ะปัจจัยนี่
จะเด็กจะเบอร์ อันน่ะหมอน่ะเจ้าน่ะเจ้าน่ะ
อุ้ยพอดีแหละซ้ำนะฮะว่ะ
ก็ก็ใส่
วันแรกขันยันมันพอแล้วเอาหมอใหญ่กว่าเลยเพิ่มหน้าใส่
อินเห็ดน้ำแรกเขาก็ซิม
ตื่มบ่
ขอบคุณมีอยู่สามโล
ซื้อมาว่าให้ซีมนั่นแหละสาม
หน้าตา
อันนี้ก็
ถ้าอินไทนะมัน
เนี่ยอะไรตัวนี้มืออื่นเขาจะใส่อัน
ไปช่วยชนะมาอินเอาถ้วยมาอิน
จานพุ่น
จะใส่ลูก
จาน
บ่ได้เขาหมักถ้วยเอาถ้วยรถมาถ้วยย่างนะ
ชิ้นตัวนี้มืออื่นนี่ทุกคนนี่ อันนี้จะพากันซี
แซ่บแซ่
ถ้วยย่างนะ
มอันนี้
บพี่น้องแซ่บอะไรได้
มาใบใหญ่
พากันซีมอันนี้นะ
อย่าเอาบ่วงลงเด้ออย่ามันหัว
เฮ้ยอย่ามันสิ
น่าสิต
อร่อยอร่อัย
วนี้จะพากันซีมก่อนก็เลยใส่ลูกชิ้นตัวนี้
ใหญ่ซ้อนมาแซ่บ
บ่ได้กินเด้อได้ซีมเด้อพี่น้องเอ้ย
อันกินได้สิสามได้เนาะ
อันนี้ซีมคันกิน
โดย ซีมผัดเบิด
เบิดอันหมอหน่อยหนึ่งวะ
หมอน้อยหนึ่ง
คันกินเด้
ทำกินในย่านสามหมอน้อย
<laughs> ปัจจุบัน
อีดอกเอ้ยคำอันซีมมันก็ซีมก็ยังหมอน้อยหนึ่งพอดีบ่ได้เรือพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อพี่
มาเด้อ
ปัดคำกินน่ะย่านสามหมอน้อยพี่น้อง
น้องสบายดีเด้อพี่น้องพ่อแม่หมูทองกินนำกันเด้อ
ขอบคุณละลายเด้อ
อืม
แซ่บ
พอพอหมูทองแม่หมูทอง
พ่อแม่หมูทอง มากินน้ำกันเด้
มากินน้ำกัน
เฮงๆรวยๆ
อ
เด้อมื้อเช้า
เก่าๆเด้อ
กินก่อน
ก็กินน้ำกันใหม่อันซีม
บ่ได้กินนะนี่สิซีม
แซ่บแซ่บซิมก่อนวันเกิดเด้อมื้ออื่นเป็นวันเกิดมื้อนี้ซิมก่อน
ซีมน้ำมันพี่น้อง แม่ใหญ่ซ้อนก็ว่าแซ่บสมควรอยู่แม่ใหญ่ซ้อนซีม
ใหญ่ซ้อนล่าสิไปสวรรค์แล้วเรามาชิมมื้อนี้
อินอิน
โดย
เบิ่งแล้วคนนั้นยังเห็น
เออ